จุกลูสวัสดีครับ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  <laughs> วันนี้ผมก็จะพาไปแมคโครนะฮะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น อาทิตย์นี้ไปไหนไม่ได้เลยพายุเข้านะฮะก็เลยไม่ได้ออกไปไหนเลยเนี่ยเฝ้าระแวงระวังน้ำท่วมอยู่แล้ววันเนี้ยจังหวัดน่านน่ะเยอะมากอะแล้วน้ำปิงก็กำลังขึ้นกำลังขึ้นด้วยนะตอนเนี้ย <laughs> ไม่รู้เป็นยังไงเดี๋ยวจะพาไปดูข้างหน้านะฮะไอ้ตรงจุดวัดน้ำพีหนึ่งนะฮะตรงนั้นนะหน้าตรงหัวนวรัตน์ตรงนั้นนะฮะสำหรับคอนเทนต์วันนี้ก็ผมจะมาเล่าเรื่องทำ YouTube มาเนี่ยสายท่องเที่ยวเนี่ยปีหนึ่ง เป็นยังไงนะฮะแล้วก็จะเล่าเรื่องอันนี้ให้ฟังด้วยรับงานรีวิวครั้งแรกเป็นยังไงอย่างงู้นอย่างนี้ <laughs> อะไรประมาณนี้นะฮะก็อย่างที่หลายคนที่ตามผมมาตั้งแต่ EP แรกๆเลยนะผมก็ไปซื้อคันนี้มาจากที่กรุงเทพนะฮะก็ถามว่าเชียงใหม่ไม่มีเหรอมี <laughs> มีเยอะด้วยแล้วกรุงเทพเนี่ยต้องรอด้วยเชียงใหม่ไม่ต้องรอมีรถเลยแต่มันแพงกว่าที่กรุงเทพนะฮะผมก็เลยยอมจองแล้วก็รออยู่ 2-3 เดือนแล้วก็ลงไปเอาที่กรุงเทพมานั่งรถไฟไปคลิปนั้นนะฮะคลิปแรกคลิป1คลิป2นะแล้วผมก็มีกล้องตัวเนี้ยตัวหนึ่งที่ติดหมวกอยู่เนี่ยเป็น DJI Action 4 นะฮะ แล้วก็ซื้อไมค์ตัวไอ้กล้องอันนี้ผมเอาไปถ่ายเล่นถ่ายเล่นถ่ายทำกับข้าวอะไรอยู่ในครัวอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว ก็เลยลองมาติดหมวกไว้เฮ้ยคนดูเว้ย <laughs> แล้วคอนเทนต์ผมตัดต่อนะไอคลิปแรกๆอ่ะอ๋อใส่เอฟเฟกต์ประจุกประจิกอาจากอาจาก <laughs> เดี๋ยวกันนะ เฮ้ยโอ้โหวิวสวยว่ะ สาวจีนสาวจีน ต่อ <laughs> 89 ภาษาตรงนี้ ก็เนี่ยมันฟุกเว้ยแล้วก็มีคนดู แบบไม่ใช่แบบอยู่ดีๆแล้วคนมาดูตั้งแต่วันแรกเลยนะผมปล่อยคลิปไอ้คลิปนะคลิปที่2ที่ว่าขี่รถกลับจากกรุงเทพมาเชียงใหม่นะ แสนกว่าวิวผมปล่อยอยู่ประมาณอาทิตย์2อาทิตย์นะกว่าจะมีคนดูอ่ะ อาทิตย์2อาทิตย์ได้ไม่มีคนดูนะ5วิว10วิวอยู่ประมาณเนี้ยแต่ก่อนหน้านี้ผมก็มีช่องทำช่องแบบไปชิมอาหารนะแล้วก็ มีทำเพลง cover เพลง อะไรอย่างเงี้ยมี 2-3 ช่องแม่งไม่เคยมีคนดูหรอก <laughs> แล้วผู้ติดตามก็อยู่ประมาณ 40-50 คนอยู่ประมาณเนี้ยแล้วไอ้ 40-50 คนเนี่ยก็เพื่อนๆใน Facebook ทั้งนั้นอ่ะ <laughs> ผมแชร์ช่องลงไปใน Facebook ว่าเฮ้ยกูทำช่อง YouTube นะเว้ยมันก็มาช่วยกด Subscribe กันนะฮะและไอ้เพื่อน 40-50 คนเนี่ยที่ว่ามากดให้เนี่ย แต่ยอดวิวอ่ะ5วิว10วิวเหี้ยก็ คือมึงมากดให้แต่มึงไม่ดูเลยก็เลยเลิกทำคอนเทนต์นั้นไปนะฮะแล้วก็เนี่ยอยู่ดีมาจับมอเตอร์ไซค์ขี่แล้วก็มีคนดูแต่เนี่ยผมก็ออร์แกนิกเลยนะไม่แชร์ไม่โพสต์ไม่อะไรเลยนะช่องเนี้ย ออร์แกนิกเลยปล่อยหน้า YouTube ให้มันทำงานของมันเองเลยนะฮะไม่แชร์หน้าเฟซไม่ได้บอกใครด้วย แต่ก็มีเพื่อนฝูงหลายคนเนี่ยมันเห็นแล้วก็มาทักอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยมึงทำช่องใหม่ไม่บอกเลยเหรอวะ ก็ช่องเก่าที่กูทำไม่เคยมีใครมาดูเลย <laughs> กูจะไปบอกใครทำไม <laughs> อะไรประมาณนี้ช่องนี้มันก็เลยฟุกมีคนดูก็ไอช่องเนี้ยผมก็กะว่าจะขี่รถเล่นแล้วก็ปากหมาไปไปมาๆอยู่ในเชียงใหม่อะไรเงี้ยแต่มันก็ขยับขยายออกไปเรื่อยๆเริ่มกลายเป็นการท่องเที่ยวนะแล้วก็เริ่มเที่ยวไกลออกไปไกลออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรนะฮะก็ตาม step คลิปที่ผมไล่คลิปมาตั้งแต่คลิปแรกๆไล่เป็นต้นมาแล้วก็ออกไกลไปเรื่อยๆไกลจนไปถึงเบตงแล้วก็ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง <laughs> ไอ้คำว่าก้าวข้ามขีดจำกัดนี่มันไม่ใช่แบบเก่งหรืออะไรนะเว้ยมันแค่กล้าอย่างเที่ยวคนเดียวอย่างเงี้ยผมก็ไม่เคยนะเว้ยเพิ่งจะมาเที่ยวคนเดียวตอนทำช่องเนี่ยแล้วก็ ไปกางเต็นท์คนเดียวอย่าว่าแต่กางเต็นท์คนเดียวกางเต็นท์นี่ยังไม่เอาเลยเวลาไปเที่ยวไหนก็หาแบบรีสอร์ทอะไรที่แบบเอ้ยมีจากุชชี่เว้ยอะไรอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ย ก็กลายเป็นว่า ไปเที่ยวคนเดียวอันนี้ก็ใหม่สำหรับผมนะไม่เคยเหมือนกันนะเที่ยวคนเดียวแล้วก็ขี่รถไกลคนเดียว ตั้งแต่คลิปแรกเลยขี่จาก กรุงเทพมาเชียงใหม่ หลายๆช่องก็ขี่กันเบื่อแหละแต่ผมมันครั้งแรกไงไอคนที่มันขี่บ่อยๆแล้วนะมันก็ต้องมีครั้งแรกของมึงบ้างแหละใช่ไหม <laughs> ไม่งั้นมันจะขี่บ่อยได้ไงไอ้กางเต็นท์นี่มันก็ไม่ใช่อะไรหรอกประหยัดค่าที่พัก <laughs> อย่างทำคลิปท่องเที่ยวอย่างนี้ใช่ไหมมันก็ต้องออกไปเที่ยวบ่อย ไอ้ผมมันก็ไม่ได้มีตรงมีตังมีทุนมีอะไรด้วย เนี่ยซื้อเต็นท์มาหลังแรกไอ้หลังสีฟ้า Desert น่ะ เท่าไหร่วะ 700-800 มั้งจำไม่ได้ละ ใช้อยู่ทริป2ทริปแล้วก็มีพี่เขาส่ง ยี่ห้ออะไรวะลืมโมบิการ์เด้นโมบิการ์เด้นมาให้หลังหนึ่งสีขาวอันนั้นน่ะหลังนั้นแน่นอนสบาย ใหญ่ดีนะฮะแล้วก็ ผมก็ซื้อ tarp มากางจัดทรงจัดอะไรให้มันดูสวยๆถ่ายรูปสวยๆอะไรอย่างเงี้ย <laughs> สักพักหนึ่ง เวลาโดนฝนโดนอะไรน้ำมันไหลเข้าร่องตูด <laughs> นอนแล้วน้ำมันมาไหลลงร่องตูด <laughs> ก็ กัดฟันไปเอา K2 มา หาข้อมูลอยู่พักหนึ่งเหมือนกันนะเตียงเต็นท์เตียงเต็นท์ cot เต็นท์อะไรน่ะ คือเต็นท์ที่มันวางบนเตียงอะ <laughs> นอนบน cot มันก็สบายใจ ไม่ต้องกลัวงูกลัวน้ำมาไหลผ่านกลัวอะไรอย่างเงี้ยแต่เจอพายุเจออะไรก็คลิปที่แล้วอะที่ว่าเจอพายุเจอน้ำเจออะไรมันก็พัดช้อนเข้ามาใต้เต็นท์หน่อยเราต้อง save ตรงนั้นหน่อยนะฮะผมก็เอากาววางไว้นะจริงๆผมจะเอากาวห่อเป็นกระบะ แต่ลืม <laughs> ไม่ได้เอาตัวหนีบไปนะฮะก็กลายเป็นกางเต็นท์คนเดียว อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ความบ้าระห่ำมันก็เริ่มขึ้นมาเรื่อยๆอ่ะเฮ้ยมันเริ่มขี่ อยู่แถวแถวนี้ก็ขยับ ขยับขยับขยับออกไปจากอยู่แค่เชียงใหม่ก็ไปปายไปเล่นโค้งอยู่ที่ปายไปแม่ฮ่องสอน นะไปน่านนะ พอไปน่านล่าสุดก็ไปเบตงคนเดียวไปเบตงขี่อยู่3 วันนะกว่าจะไปถึงก็ไปนอนกรุงเทพ คืน2ก็นอนสุราษฎร์ นะแล้วก็คืน3ก็ถึงเบตง3 วันนะกว่าจะถึงนะฮะ พอกลับมาเบตงเสร็จปุ๊บอีกประมาณอาทิตย์นึงอะ ไปเกาะช้างต่อ <laughs> อันนั้นรับงานมารีวิวรถนะ <laughs> ของ Honda เขา ประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะ มันจะถึงข้างหน้าแล้วเดี๋ยวโม้ต่อแป๊บนึงแป๊บนึง เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหหน้าคมหน้าคม <laughs> โอ้โห อุ้ยน้ำขึ้นสูงกันนี่หว่า ดูดิ เนี่ยน้ำปิงเนี่ย ไหนวะ เนี่ย ตลาดนัดP1 <laughs> ดูซิดูซิ จุกลูด เท่าไหร่แล้วพี่เท่าไหร่แล้วพี่
2 เมตร 80
โอ้จะ3แล้วเหรอ
2 เมตร 80
โอ้บ่าย 2 โมงอยู่ที่
2 เมตร 8
นี่ไงนี่ไงนี่ไงดวงนี้ แสดงว่า ยังไม่ค่อยคับขันเท่าไหร่เพราะว่า รถลูกชิ้นอะไรพวกนี้ยังไม่มา <laughs> ปกติจะต้องมีรถลูกชิ้นมาอะไรเงี้ย เนี่ย80แล้ว โอ้น้ำไหลแรงกันนะ น้ำแตงกำลังลงมาพี่เนาะ น้ำไม่แตงอ่ะ
แตงมันแต่ไม่ริมหมด
แม่ริมแม่แตง รอดอยู่เนาะปีเนี้ย <laughs> ปีที่แล้วมิดหัวบ้านผมเลยเนี่ย อ๋อนี่จีรอยมันอยู่เนี่ย รอยเก่ามันเนี่ย
หรือ ไม่ถึง
นั่นน่ะเหลืองๆตรง
อ๋อเหลือง
รอยเก่ามันเนาะ เอาเรื่อง <laughs> มันจะท่วมไหมเนี่ยไม่ท่วมหรอกมั้งปีนี้หลอนหมดแล้วเนี่ย จะไปไหนก็ไม่กล้าไปเลย ไอเสียจิ๊บมันก็ชวนไปช่องเย็นอยู่นั่นแหละสงสัยไม่ได้ไปด้วยอ่ะวันอาทิตย์เนี่ยนะ สะพานนวรัตน์ นะฮะ ต่อ แล้วก็เรื่องคอนเทนต์การท่องเที่ยวของผมอ่ะผมก็จะชะโงกทัวร์ไปให้มันหมดทั่วประเทศก่อนนะ ก็ ขี่ไปดูขี่ยังไม่ได้ไปเจาะว่าเอ้ยจังหวัดนี้มันมีเหลี่ยมนี้เด็ดตรงนั้นดีตรงนี้เด็ดมันอะไรแบบยังไม่ได้ไปเจาะขนาดนั้นนะครับผมว่าชะโงกทัวร์ไปก่อนไปให้มันเห็นให้มันครบกันนะฮะตอนนี้ก็เหลือ เหลือทางฝั่งตะวันตกอะฝั่งกาญฝั่งราชบุรี ฝั่งอะไรแบบขึ้นไปทางตะวันตกทางนู้นแล้วก็ฝั่งอีสานยังไม่ได้ไปนะฮะ ก็เดี๋ยวไปให้ครบก่อนแล้วเดี๋ยวผมก็จะมาไล่เก็บ อีกทีนึง แล้วก็ ทำคอนเทนต์ท่องเที่ยวอ่ะแค่ผมปล่อยเนี่ยสัปดาห์ละตัวนะโพสทุกวันศุกร์ใช่ไหมตอนเช้า8 โมง มันก็เหนื่อยแล้วนะมันแทบไม่มีเวลาเลยนะ <laughs> แค่ปล่อยสัปดาห์ละตัวเพราะว่ามันต้องหาเรื่องออกไปถ้าอย่างทริปใหญ่ๆมันก็ได้กลับมาพักผ่อน <laughs> แต่ผมก็อยากนะจะแบบปล่อยสักสัปดาห์ละ2ตัวอย่างอังคารตัวหนึ่งศุกร์ตัวหนึ่งเพิ่มวันอังคารมาอีกตัวหนึ่ง นะฮะแต่มัน ถ้าอย่างนั้นมันต้องแบบเป็นอาชีพแล้ว เพราะว่ามันจะเหนื่อยกว่านี้คูณ2แล้วมันจะทำอะไรอย่างอื่นไม่ได้แล้ว <laughs> เฮ้ย หน้าสวยยังกับดารา ว่าไม่พ้นมาท่าแพแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ไม่รู้จะไปไหนว่านั่งคุยกันที่ท่าแพต่อตอนแรกมันก็ไปแบบตามเทศกาลนะอย่างผีตาโขนผมก็ไม่ได้ไปนะ เทศกาลทุ่งดอกบัวตองเอ่ยอะไรเอ่ย หน้าฝนนี่ก็ต้องไปน่าน <laughs> แต่ทุลักทุเลเหลือเกินเที่ยวหน้าฝน เนี่ย ขึ้นได้ไหมเนี่ย น่าจะไปขึ้นฝั่งนู้น เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ วนมาท่าแพ เอ้ยไอ้ยะ หาที่นั่งคุย เดี๋ยวถ่ายเสร็จก็จะไปแมคโครนะฮะไปซื้อของ เดี๋ยวหาที่นั่งคุย จะไปถ่ายถึงแมคโครเลยมันก็ <laughs> ไม่ไปถ่ายทำไมแมคโคร นักท่องเที่ยวนี่เบาบางลงมาเยอะเหมือนกันนะ ชาวจีน ใช่ วิวสวย <laughs> ไป มีนักเลงนกพิราบไหมเนี่ยไม่มีแล้วมั้ง thank you thank you thank you นี่ เดี๋ยวหาที่นั่งโม้ดีกว่านะ นี่มุมนี้มุมนี้ มุมนี้มุมนี้มุมนี้ มุมนี้มุมนี้มุมนี้สวย มุมนี้มุมนี้มุมนี้ <laughs> มุมนี้ <laughs> เดี๋ยวก่อนจอดรถดีๆนั่งโม้ตรงนี้แหละ นะฮะ เฮ้ยเอาตรงริมน้ำนั่นเลยดีกว่า ดูดิวิวสวย เนี่ยแหละผมถึงชอบมาท่าแพ <laughs> อ่ะลงมาละ วิวดีนะนี่จอดตรงนี้ นี่ หนุนเมฆครึ้มมาแล้วหนุน <laughs> ท่าแพท่าแพ ไอตัวเกณฑ์สร้างรายได้ที่ว่า 4,000 ชั่วโมง 1,000 ยอด sub อะไรนั่นนะผมผ่านตั้งแต่ ประมาณ 2-3 เดือนแรกอะนะ ผ่านตั้งแต่ตอนนั้นอะเพราะว่าไอคลิปที่ขี่กลับมา 4,000 ชั่วโมงอะได้จากคลิปนั้นอะครบเลยนะฮะแต่ไอ1,000 sub เนี่ยอยู่ประมาณ 2-3 เดือน อยู่ประมาณเนี้ย 2-3 เดือนกว่าจะผ่านกฎสร้างรายได้นะฮะแล้วก็ทำตามขั้นตอนของเขาอะกว่าจะส่งเอกสารส่งนู่นส่งนี่ยืนยันตัวตนอะไร <laughs> อีก 2-3 เดือนอะอันนี้กี่เดือนวะครึ่งปีนะกว่ามันจะส่งเอกสารมาถึงบ้านอะ เอกสารที่ว่ามาจากอเมริกาอะไรนั่นอะ ที่ว่าเป็นพินโค้ดเลข6ตัวอะไรนะอีกประมาณเดือนหนึ่งแล้วก็ยังไม่ได้ตังค์นะเว้ย <laughs> แม่งต้องแบบ สะสมให้ครบอะไรวะ100เหรียญดอลลาร์อะไรนั่นอะพอครบ100เหรียญแรกแล้วก็มันจะไปตัดสมมุติว่าเดือนเนี้ย ครบเดือนนี้ใช่ไหมมันจะไปตัดต้นเดือนของอีกเดือนนึงแล้วก็โอนมาอีกทีนึงเกือบสิ้นเดือนอะประมาณ25 26คือประมาณเครดิต30วันอะ <laughs> เหมือนราชการอยู่ประมาณนี้ก็เหมือนทำงานทั่วไปเบิกเงินเครดิต30วันอะไรพวกเนี้ยนะฮะแล้วก็ไอ้100เหรียญนั่นอะ100เหรียญแรกอะที่ได้มานะฮะ ก็ โดนหักไป 700-800 อะ ไม่แน่ใจอยู่ประมาณเนี้ย700-800หรือ600-700อยู่ประมาณเนี้ยผมก็งงว่าเฮ้ยกดเครื่องคิดเลขว่าตังค์มันหายไปไหนวะ เพราะว่าตอนนั้นรอบที่มันตัดอะอยู่ประมาณ120หรือ130เนี่ยแหละ ปรากฏว่ามันโดนหักค่าธรรมเนียมนู่นนี่นั่นค่าธรรมเนียมโอนเงินต่างประเทศอะแพงนะประมาณ600-700เลยนะ แล้วก็ธรรมเนียมของธนาคารที่เราใช้อีกนะ ก็เลยมีคนแนะนำว่าเฮ้ยมึงลองใช้แบงค์ม่วงดูแบงค์ม่วงปะวะ แบงค์ม่วงหรือแบงค์น้ำเงินวะ <laughs> แบงค์ส้มเหรอ <laughs> แบงค์อะไรวะ พนักงานน่ารักน่ารักอะ <laughs> ใช้อันนั้นอะ เหลือ งวดต่อไปก็เลยโดนหักเหลืออยู่ประมาณ โดนหักอยู่ 200-300 อะอันเนี้ย ถูกเลย ผมก็เลยใช้แบงค์นี้มานะฮะประสบการณ์การเบิกเงิน YouTube ครั้งแรกของผมนะฮะอยู่ประมาณนี้แหละส่วนวิธีการรายละเอียดอะไรเงี้ยมีช่องสอนทำเยอะแยะก็ลองไปถามพี่ก็ดูผมก็ไปดูตามพวกนั้นแหละให้มันทำเองก็ลืมหมดแล้ว <laughs> ก็มีพี่เขาถามว่าเวลามึงเที่ยวมึงไปตามเทศกาลหรือไปตามอะไรเงี้ยผมก็แล้วแต่จังหวะแหละว่าอาทิตย์นี้มันมีคลิปหรือยังหรือคลิปผมถ่ายเผื่อไปแค่ไหนแล้วอย่างบางทีถ้าคลิปผมถ่ายเผื่อไปเยอะๆแล้วอย่างผีตาโขนอย่างเงี้ยผมไม่ได้ไปนะเพราะว่าคลิปผมมันเผื่อมาเดือนนึงแล้ว ถ้าเกิดว่าไปผีตาโขนด้วยก็คือเนี่ยเพิ่งจะมาลงอาทิตย์นี้หรืออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมันจะช้าเกินไปไงก็เลยเลือกที่จะไม่ไปเดี๋ยวเพราะคลิปผมมันเต็มหมดแล้ว อยู่ประมาณเนี้ยแล้วแต่จังหวะช่วงเนี่ยมันยากตรงเผื่อนี่แหละว่าเอ้ยเราจะเผื่อยังไง ให้คลิปมันลงตัวกับช่วงเทศกาลนั้นอย่างทุ่งดอกบัวตองอ่ะผมไปผมบนทางแม่แจ่มลงขุนยวมแล้วก็มาออกทางปายนะฮะ เพราะว่าวันนั้นมี3 EP ผมก็อยากจะให้แบบคลิปแรกกันมันอยู่ที่ทุ่งบัวตองเลยก็เลย วนทางซ้ายถ้าเกิดไปวนทางขวาก่อนนะคลิปแรกผมก็ต้องเป็นปายใช่ไหมเป็นปายแล้วก็เป็นแม่ฮ่องสอนแล้วก็เป็นทุ่งบัวตอง ทุ่งบัวตองมันก็เลยจะเป็นคลิป3ซึ่งไอ้คลิป3เนี่ยมันก็ต้องถัดไปอีก3สัปดาห์กว่าจะลงถูกไหม มึนๆเหมือนกันเรื่องจัดการเรื่องเวลาอะไรพวกเนี้ยนะฮะแล้วก็ เรื่องรถ เรื่องอุปกรณ์แคมปิ้งเรื่องอะไรพวกเนี้ยอุปกรณ์ถ่ายทำ อย่าเอาเรื่องรถก่อน เรื่องรถเนี่ย ผมคงไม่ได้ไปตรงไปแต่งไปอะไรเพิ่มแล้วตอนนี้ดูแลบำรุงรักษาอย่างเดียวนะฮะล้างชุดข้างถ่ายน้ำมันเครื่องขี่มันก็ไม่ ได้มีอะไรแล้วอะเพราะว่า ใส่ปี๊ใส่อะไรมันก็พร้อมเดินทางได้นะฮะรถ กู้ใจกันนี้แล้วก็ เรื่องอัปเดตรถ นะฮะ ไปดู XADV มาคงไม่ได้เอานะก็โน้ตบุ๊กพังนู่นพังนี่พัง <laughs> แต่ผมอาจจะดูรถเล็กไว้คันนึงเอาไว้แบบ ให้มันคล่องตัวหน่อยไว้ขี่ลุยป่าลุยเขาอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวดูอีกทีนึงนะฮะอยากหารถเล็กไว้ขี่แบบ ชิวๆอีกสักคันนึงนะฮะ เดี๋ยวว่ากันเรื่องรถเดี๋ยวค่อยๆอัปเดตไปนะฮะส่วนเรื่องอุปกรณ์แคมปิ้งก็ เรื่อยๆตามมีตามเกิดมันเยอะจริงๆอุปกรณ์แคมปิ้งอ่ะขาดแล้วซื้อขาดแล้วซื้อขาด <laughs> แต่ก็มีพี่หลายคนแบบเอานู่นเอานี่อะไรมาให้อะไรเงี้ยมีทั้งเต็นท์ทั้งนู่นทั้งนี่อะไรหลายอย่างที่เอามาให้ไม่ใช่สปอนเซอร์นะให้มาเฉยๆอ่ะ อยู่ประมาณเนี้ยแล้วก็นั่นแหละก็ประมาณนี้อุปกรณ์แคมปิ้งส่วนอุปกรณ์ถ่ายทำอันเนี้ยโน้ตบุ๊กเพิ่งโดนมาเพราะว่าเครื่องเก่ามันน็อกไปละแบตบวมดับ <laughs> โน้ตบุ๊กกูพีชีพไปตัวนึงนะฮะ เรื่องเมมอะไรพวกนี้ก็โอเคละเหลือซื้อกล้องเพิ่มอีกสักตัว2ตัว กล้องอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะฮะเผื่ออาจจะมีสปอนเซอร์เข้าก็ขอบคุณล่วงหน้านะฮะ <laughs> ประมาณนี้แล้วก็ ไอ้แผนทำคอนเทนต์ข้างหน้าเนี่ยผมก็จะไม่ได้จะขี่มอเตอร์ไซค์อย่างเดียวนะก็ดูหลายอย่างมีเดินป่าเดินเขามี backpack มี4ล้อด้วยแล้วก็ผมมานั่งดูเว้ย ว่าแบบไหนแม่งประหยัดสุดใช่ไหม ปรากฏว่าขี่มอเตอร์ไซค์ไปเนี่ย แล้วก็กางเต็นท์เนี่ยประหยัดสุดเว้ย และไอ้ที่เปลืองสุดคืออะไรรู้ไหม backpack โคตรเปลืองอ่ะผมมานั่งคำนวณดู ถ้าเราจะไปไหนสักที่นึงอ่ะเรา backpack ไปอ่ะต้องไปเช่าไปนู่นไปนี่ไปขึ้นรถโดยสารหรือเช่ารถ หรือนู่นหรือนั่นโอ้โหแม่งโคตรเปลืองอ่ะ <laughs> ถ้าไม่มีรถเดินทางอะไรอะไรเงี้ยมันจะเปลืองหน่อยปรากฏว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยถูกสุด ประหยัดสุดแล้วก็คล่องตัวสุดแต่ก็ถ้าอยากสบายก็4ล้ออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่4ล้อเดี๋ยวมีอัปเดตผมอีกแป๊บนึงน่าจะอีกสักปีนึงอ่ะหรืออาจจะไม่ถึงปีเดี๋ยวดูอีกทีนึง4ล้อผมจะทำรถบ้านนะฮะอยากไปแบบค่ำไหนนอนนั่นที่แบบเป็นค่ำไหนนอนนั่นของจริงอ่ะคือขับแม่งไปเรื่อยๆเลยเฮ้ยเย็นแล้วว่ะ หาแวะแถวนี้นอนแบบอย่างนั้นเลยนะแบบเร็วๆอย่างนั้นเลยนะแหละอยาก ทำเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะฮะแล้วก็เรื่อง รับงานรีวิวนะอันนี้ที่ผมตั้งใจจะเล่าให้ฟังก็คือว่าผมรับงานรีวิวครั้งแรก จะเป็นตัว Honda นะ Honda ติดต่อมา ไม่ใช่ Honda ติดต่อมาเราเป็นเอเจนซี่เขาติดต่อมานะฮะแต่ก่อนหน้านี้แม่งมีแต่เว็บพนัน <laughs> เต็มไปหมดทั้งมาคอมเมนต์ทั้งทักข้อความมาบางคนแม่งโทรมาด้วยนะไม่รู้มันเอาเบอร์มาจากไหน โทรมาเลยอ่ะใช่ GoGoGolf ไหมคะพี่สนใจรับงานเล่นเกมไหมคะอะไรของแม่งก็ไม่รู้ พวกเว็บพนันอ่ะ แต่จะประมาณเนี้ยขอเก็บ guest หน่อยอ่ะแล้วก็ เล่าถึงเรื่อง Honda ให้ฟัง Honda เขาติดต่อมาเว้ยไอ้รับงานรีวิวอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ ความเข้าใจของเราเว้ย รับงานรีวิวก็เสนอราคากี่บาทมัดจำมาแล้วเดี๋ยวออกไปถ่าย แค่นั้นอ่ะแค่นั้นเลยเว้ยความเข้าใจผมอ่ะจริงๆแม่งไม่ใช่เว้ย <laughs> พอเขาติดต่อมาเขาบอกว่าสวัสดีค่ะคุณก๊อฟจากบริษัทนี้นี้นะฮะเป็นเอเจนซี่นะฮะแล้วก็ ขอ rate card หน่อยค่ะ ไอเราก็เชี่ย อะไรวะ rate card rate card คืออะไรวะไปนั่งหาข้อมูลอะไรคือ rate card วะอ๋อ ค่าตัวของเรา rate card เนี่ยมันก็จะประมาณว่า เราเป็นร้านอาหารใช่ไหมแล้วลูกค้าเดินเข้ามา แล้วลูกค้าขอเมนูเรา ว่ามีอะไรขายบ้างราคากี่บาท อะไรอย่างเงี้ย rate card ก็คือเมนูของเราว่าเอ้ยมีอะไรบ้างวะนี่มีอะไรบ้างวะ rate ไหนราคาไหนแบบไหนกี่บาทอะไรอย่างเงี้ยแต่รูปแบบ rate card ของแต่ละคนก็แตกต่างกันบางคนก็ทำเป็นกราฟิกสวยเลยผมก็ไปถามเพื่อนเพื่อนผมก็มันเป็นผู้จัดการ influ เหมือนกันก็เลยไปถามมันเฮ้ย rate card อะไรอย่างเงี้ยมันควรมีอะไรบ้างอะไรเงี้ย มันชื่อบอลลูนเพื่อนผมอะงานนี้ไม่ได้มันแม่งแย่เลยมันรับงานให้ influ อยู่แล้วอะมันก็เลยบอกผมเป็นที่ปรึกษาผมได้ครบเลยว่าเอ้ยมันจะมีหลายรูปแบบอะอย่างคลิปสั้นคลิปยาวกี่นาทีแล้วก็มีค่ายิง ad ค่านู่นค่านี่ค่าอะไรพวกเนี้ย ละเอียดละเอียดเรื่องเนี้ยต้อง คือต้องหาข้อมูลเลยถ้าใครแบบกำลังจะเริ่มจะรับงานรีวิวหรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะผมก็ครั้งแรกพอคุยผ่านเอเจนซี่เสร็จเราให้ rate card ของเราไปใช่ไหมว่าอะไรกี่บาทกี่บาทใช่ไหมเอเจนซี่คนนั้นเหมือนเป็นเซลล์หา influ เข้าคลังของเขาอะ เหมือนเราไปอยู่ในสต็อกของเขาอะพอเขาได้ rate ราคาของเราไปเสร็จปุ๊บเขาก็เอาไปคุยในทีมของเขาพอคุยเสร็จปุ๊บโอเคตกลงกูเอามึงละเขาก็จะให้เรา add ไลน์เข้าไปเว้ย add ไลน์เข้าไปคุยใน official ของบริษัทเขาแหละ แล้วก็คุยกับอีกคนนึงนะอันนี้เริ่มขั้นตอนรับงานละพอคุยกับอีกคนเว้ยคราวนี้ศัพท์ช่างล้วนๆ KOLAOAOERE อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด ไอเราก็แบบเชี่ยแล้วมันเป็นศัพท์ช่างอ่ะทั้งภาษาอังกฤษทั้งนู่นนี่นั่นแบบเยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็คุยกับเขาไป พี่ผมขอแบบภาษาบ้านๆก่อนได้ไหมผมไม่เคยรับงาน ได้ค่ะได้ค่ะและที่สำคัญนะแบบด่วนอะ คือคุยวันเนี้ยขอพรุ่งนี้ก่อนเที่ยงนะคะ <laughs> เชี่ยอะไรแบบคือทุกอย่างมันจะเร่งจะรีบอะไรอย่างงี้ไปหมดแต่จริงๆอะมันไม่ใช่แบบเร่งรีบอะไรหรอกแต่ของพวกนี้เราควรจะมีพร้อมที่จะให้เขาอยู่แล้วนึกออกไหมแล้วก็พอคุยเรื่องขั้นตอนการรับงานเขาก็จะมีสไลด์มาให้เว้ยว่าเฮ้ยเราควรพูดอะไรยังไงแล้วก็จะมีนู่นมีนี่มีแบบละเอียดเลยอะว่ามีอะไรเข้าปากเรามั่งอะไรแบบ ตกใจ มีอะไรให้เข้าปากเราบ้างมีอะไรให้เราพูดหรือมีอะไรที่เราต้องสื่อสารคือพวกนี้เขาจะละเอียดมากละเอียดจนแบบห้ามพลาดเลยนะเว้ยแล้วก็ส่งรถมาแต่คลิปนั้นทำเป็นคลิปสั้นนะหลายคนคงเห็นแล้วแหละคลิปสั้นไปถึงเกาะช้างแล้วก็ได้เป็นคอนเทนต์ใหญ่ลงช่องของเราอีกประมาณ3คลิป นะฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งอ่ะ จอ Motovision อันนี้ก็สปอนเหมือนกันสปอนมาแต่ Motovision นี่แบบ โหดอะ โหดโหดชัดตอนที่ผมอยู่เกาะช้างอะไรเขาติดต่อมาผมกำลังขี่รถอยู่เลยสนใจรีวิวจอไหมครับเราก็จออะไรวะเข้าไปดูอ๋อของ Motovision นี่หว่า N1 Go อะไรนี่เปิดตัวใหม่ ครับครับครับคราวนี้เป็นละส่ง rate card ไปปั๊บปั๊บปั๊บกี่บาทกี่บาทของเราเสร็จปุ๊บพอคุยเรื่องนี้ใช่ไหมเขาบอกโอเคเดี๋ยวผมเอาไปเสนอหัวหน้าก่อนอีกวันหนึ่งสายๆติดต่อกลับมาโอเคเดี๋ยวผมส่งจอไปให้เลยแล้วก็โอนมัดจำให้เลยคือวันเดียวอะแล้วคอนเทนต์ไม่มีสไลด์ไม่มีอะไรเลยนะ คือรีวิวเลยตามสบายเลยเอารีวิวแบบไหนก็ได้เลยเรื่องของมึง <laughs> แต่ก็จะมีแบบ มีสไลด์ของเขามาให้อยู่ประมาณ 4-5 บรรทัดอะว่าเอ้ยจอมันถอดได้นะจอมันทำนู่นได้จอมันทำนี่ได้เขาบอกมาแค่นั้นเองที่เหลือก็ รีวิวเลยบรรเลงเลยพี่มึงเอาเลย <laughs> ขี่ไปถึงปลายมาวนไปลงกัลยามาวิ่งไปอยู่วัน300 กิโลอย่างวันนั้น ประมาณนี้ก็ถ้าเป็นสปอนเซอร์ใครอยากจะมาสปอนเซอร์ก็ทักมานะฮะในเพจของผมอะ Gogogolf มันจะมีลิงก์เพจอยู่ข้างล่างทุกคลิปไปแหละ นะแต่ตอนนี้ก็ยังมีอีกหลายตัวเหมือนกันนะมีอยู่ประมาณ 2-3 ตัวที่แบบกำลังคุยอยู่บางตัวผมก็ไม่ได้รับเราไม่รู้จะรีวิวยังไงมันไม่เกี่ยวกับเรื่องรถไม่เกี่ยวกับเรื่องท่องเที่ยวเลยจะมาให้รีวิวผมก็กูจะพูดยังไงวะแล้วใครมันจะไปเชื่อวะก็เลยไม่ได้รับนะฮะ แต่จริงๆก็อยากรับแหละหิวช่วงนี้ <laughs> หิว ประมาณนี้วกกลับมาเรื่องช่อง YouTube นะฮะ1 ปีก็ประมาณนี้ถามว่าผมได้เงินจาก YouTube มาเท่าไหร่ ไม่พูดดีกว่าพูดเดี๋ยวกลัวมันผิดกฎกลัวช่องปลิวนะมันได้น้อยน้อยมากจริงอย่างหลายคนเขาก็บอกว่าอย่าไปหวังเรื่องเงินรายได้โฆษณาอะไรจากช่องอะไรเงี้ยแต่มันก็ มันก็ยังดีกว่าไม่ได้วะแต่มันน้อยจริงน้อยจนแบบ1 ปีที่ผมทำมานะรายได้จากโฆษณารวมกันทั้งหมดเลยนะ ยังไม่สู้ ที่ผมรีวิว Honda ไป ตัวเดียวอะ <laughs> ประมาณนี้ประมาณนี้ จริงๆวันนี้ก็จะ dead air แหละแต่มันนั่งคุยดีกว่าพาออกมาดูสาวเนี่ยฝนจะมากันเนี่ย เห็นไหม เดี๋ยวออกทางนี้ออกทางนี้ <laughs> ไม่รู้จะไปไหนพาขี่รถเล่นวนรอบคูเมืองนะ วิวสวยวิวสวย วิวสวย วิวสวย ออกมาแล้วประตูท่าแพนะครับ เมื่อกี้ พูดถึงไหนแล้ววะ พูดไปเรื่อยนะฮะคลิปนี้ก็สั้นๆคงไม่มีอะไรอ่ะ จะปล่อย dead air มันก็ เสียดายเวลานะฮะผ่านไปตั้งอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หน้าก็จะได้ออกไปไหนหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะน้ำมันก็ลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะฮะ ต้องดูสถานการณ์ไปเรื่อยๆอ่ะ แต่ก็คงอาจจะไปหาที่กางเต็นท์แบบใกล้ๆอะไรแถวนี้คงไม่ได้ไปไหนไกลนะฮะช่วงนี้ ระวังเรื่องน้ำยังร้อนอยู่เลย <laughs> น้ำมาทีมันมาแบบเร็วนะเว้ยมันมาทีแบบบูบบูบบูบชั่วโมง2ชั่วโมงอ่ะ ชั่วโมง ชั่วโมง2ชั่วโมงอ่ะขึ้นถึงเอวอ่ะ <laughs> ปีที่แล้วก็มา2รอบนะฮะรอบแรกเท่าเข่าขึ้นมาประมาณเข่านี่ครึ่งวันนะค่อยๆซึมมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆประมาณครึ่งวัน นะขึ้นมาประมาณเข่า แล้วก็วันหนึ่งแล้วก็ลงไปน้ำใสไม่มีโคลนนะฮะ แล้วก็ผ่านไปอีกอาทิตย์หนึ่งมารอบสองคราวนี้มิดหัวเลยมาประมาณ2ชั่วโมง3ชั่วโมงเองอ่ะคือชั่วโมงแรกอ่ะมันมาถึงเอวอ่ะ แล้วก็อีกแป๊บหนึ่งอ่ะขึ้นมาหวบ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 มิดหัว อ่ะไม่ถึงมิดหัวประมาณคอ 1.50 เมตรได้นะฮะ โหดจัดอ่ะ แต่น่านนี่โหดเลยนะเมื่อคืนเห็นว่าขึ้นไปถึงชั้น2ของบ้านอ่ะบ้านแบบ อยู่ชั้น2ยังแบบ จะอยู่ไม่ได้แล้วว่าชั้น2คือแตะคอแล้วว่าหน้าบางหลังอ่ะ บางพื้นที่นะฮะ คือมิดหลังคาชั้น2ต้องมี3ชั้นถึงจะอยู่ได้ขนาดนั้นเลยนะ จังหวัดน่านเมื่อคืนโหดมากเป็นกำลังใจให้นะฮะเดี๋ยวไปเที่ยว จังหวัดน่ารักขนาดนี้ไม่ไปได้ไงจังหวัดน่านต้องไปนะฮะ สรุปทั้งหมดทั้งมวลเลยการทำช่องท่องเที่ยวตรงเนี้ยที่ยากที่สุดของผมนะก็คือ เรื่องหาเวลาออกนี่แหละ หาเวลาออกไปอ่ะมันยากจริงๆนะเว้ย <laughs> เพราะผมต้องขายของด้วยไง ก็เรื่องหาเวลาออก จะแบบตอนแรกกับพยายามมานะเว้ยว่าเฮ้ยทำเป็นตั้งโต๊ะนั่งคุยหาเรื่องมอเตอร์ไซค์มาเล่ามาอะไรแบบเหมือนหลายๆช่องอะที่เขาแบบเวลา เขาไม่ได้ออกไปไหนเขาก็จะมานั่งคุยอะไรเงี้ยทำเป็นพอดแคสต์บ้างหรืออะไรบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็นั่งคุยบ้างให้ความรู้เรื่องมอเตอร์ไซค์บ้างรีวิวนู่นรีวิวนี่อะไรไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย พยายามนะผมเอาโต๊ะเอาอะไรมาตั้งนะ แม่งไม่รู้จะพูดอะไรวะ <laughs> อะไรประมาณเนี้ยหลายรอบมานะเอาโต๊ะมาตั้งแล้วก็ตั้งกล้องตั้งอะไรเสร็จแล้วก็ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ <laughs> ประมาณนี้แหละนะ วิวสวย นี่แหละก็น่าจะเรื่องนี้แหละแล้วก็เรื่องบริหารเงิน แต่บริหารเงินมันก็ ไม่ใช่ปัญหาที่จะมาติดขัดที่มันจะติดขัด เพราะผมมันจนเองเว้ย นะเรื่องเงินแต่ถ้าเกิดว่าคนมีตังคนมีทุนเรื่องเงินไม่น่าจะใช่ปัญหาสำหรับการทำช่องนะฮะประมาณเฮ้ยโอ้โหน้ำคูเมืองแห้งงี้เลยว่าเขาเดนน้ำออกหมดเลยนะ เตรียมตัวรับมือกับฝนนะฮะแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ทำช่องท่องเที่ยวแม่งโคตรได้กำไรชีวิตเลยนะเว้ยจริงเพราะว่าอะไรที่ไม่คิดจะได้ไปอะไรที่ไม่คิดจะได้เห็นนะมันได้ไปได้เห็นหมดอ่ะ ตั้งแต่คลิปแรกๆอ่ะ หลายคนอาจจะแบบเฮ้ยมึงจะเวอร์อะไรของมึงนักหนาวะก็ความรู้สึกมันเป็นอย่างนั้นอ่ะใช่ไหม ไปอยู่บนหน้าผาอย่างเงี้ยแล้ววิวแม่งแบบโอ้โหขนาดนั้นอ่ะแล้วเห็นเป็นครั้งแรกที่มันใหญ่มันสูงมันอะไรขนาดเนี้ยเนี่ยขาวจั๊ว <laughs> ขนาดเนี้ย มันก็ต้องตกใจมาโอ้ยสวยสวยสวย แต่มันก็ เป็นกำไรชีวิตนะฮะประมาณเนี้ยแหละมีอะไรละถ้ามีใครอยากรู้อยากอะไรก็ ทักมา พิมพ์มาคอมเมนต์มานะฮะผมตอบทุกคน <laughs> ตอบทุกย้ำตรงนี้เลยตอบทุกคนมาตลอด นะฮะตั้งแต่ทำช่องมาปีหนึ่ง ตอบทุกคนแต่บางคนจะถ้ามันเป็นคอมเมนต์ซ้อนคอมเมนต์อ่ะมันไม่เตือนผมก็ไม่เห็นนะฮะ แต่ถ้าเมนต์ใหม่เห็นหมดนะฮะประมาณนี้โอเคก็ เดี๋ยวเนี่ยรีบกลับไปนั่งตัดแล้วก็ on พรุ่งนี้เช้าเลยเนี่ย <laughs> วันนี้วันพฤหัสออกวันศุกร์นะฮะ โอเคขอบคุณที่รับชมมาจนจบนะฮะ